ที่จะลดลาวาศอกกันนะครับอ่ะต่อไปนี้เพิ่มกติกาอีกหนึ่งข้อนะครับนะให้คนกลุ่มที่ยืนอยู่ข้างหน้านะครับกลุ่มไหนที่ยังยืนอยู่ให้คนที่ตัวเล็กที่สุดนะครับในแถวออกมาครับอีกหนึ่งคนครับอ่าเชิญครับ อีกหนึ่งคนครับคนที่ตัวเล็กที่สุดครับออกมากลุ่มไหนที่ไม่ออกมาถือว่าแพ้เลยนะครับอ่าถือว่าแพ้เลยครับเชิญครับออกมา อ่าสีเหลืองครับสองแถวแล้วก็สีแดงครับอีกหนึ่งคนครับเชิญครับออกมาข้างหน้าเลย คนที่ตัวเล็กครับอ่าไปยืนอยู่ข้างหลังครับไปยืนข้างหลังเลยอ่ายืนครับยืนไว้ ไปยืนข้างหลังครับไปยืนข้างหลัง อ่าสีแดงครับสีแดงครับอ่าออกมาเลยครับออกมาเลยสีแดงนะอ่ายืนอยู่ข้างหลังครับยืนอยู่ข้างหลังตรงนี้ ต่อไปนี้นะครับ ความดุเดือดมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ นะความสบายจะเพิ่มมากขึ้นนะครับต่อไปนี้ถ้าบอกว่า
อาจารย์คะขออนุญาตไปถ่าย
นักรบนะครับให้คนที่อยู่ข้างหลังครับกระโดดขึ้นไปครับ ห้ามให้ขาถึงพื้นนะครับเตรียมตัวนักรบครับขึ้นไปครับ โอ้โห แข็งแรงมากเลย โอ้โหดูดิ ขาเขาช่วงขาเขามีความแข็งแรงมากเลยครับตอนนี้อยากจะถามความรู้สึกแล้วกันว่าแต่ละคนเขา มีความรู้สึกกันยังไงบ้างนะครับอยากจะรู้ความรู้สึกของกลุ่มนี้นะครับอ่าคนที่อยู่ข้างบนก็แล้วกันครับตอนนี้รู้สึกไงครับ
ไม่ไหวจะไม่ไหว
อะไรนะครับ
กันหลุดแล้ว
จะหลุดแล้วนะครับจะหลุดแล้วนะจะหลุดแล้วนะครับไม่เธอไม่ดูข้างล่างเขาหรือเปล่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับอ่าอ่าข้างบนอากาศดีไหมครับเป็นไงครับ
เหนื่อยฮะ
โอ้เหนื่อยครับเอ๊ะเธอเหนื่อยเธอไม่เธอไม่ถามคนที่อุ้มเธอเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเอามากลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้ครับ อ่ารู้สึกไงครับคนที่อยู่ข้างหลังครับ โอ้โหจะตกนะครับจะตกแล้วนะครับอ่ะต่อไปนี้ถ้าบอกว่า ลูกรักนักรบนะครับให้สลับคนที่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหลังคนที่หลังมาอยู่ข้างหน้านะครับห้ามให้ตกขาถึงพื้นเตรียมตัว ลูกรักนักรบครับสลับครับ อ่าสลับครับสลับครับสลับครับสลับสลับสลับ อ่าสลับครับห้ามให้ขาถึงพื้นใครขาถึงพื้นถือว่าแพ้นะครับ สลับครับสลับครับ กลุ่มไหนทำได้ตบมือเลยครับกลุ่มไหนทำได้ตบมือเลย เอาละครับกลุ่มนี้ครับสองกลุ่มจะเอายังไงต่อครับ จะขึ้นไปได้ไหมอย่าให้ขาถึงพื้นนะครับอย่าให้ขาถึงพื้นนะครับอย่าให้ขาถึงพื้น ขึ้นไปให้ได้ครับขึ้นไปให้ได้ ทำยังไงก็ได้ครับให้ขึ้นไปได้ อ่ายืนไหมครับยืนไหมครับยืนไหมยืนไหมนะครับยืนไหมตอนนี้ โอ้โห มีความอึดมากเลยครับตอนนี้ ช่วงขาเขาอึดมากเลยครับตอนนี้นะครับแข็งแรงมากเลย โอ้โหเหมือนลิงปีนต้นไม้ยังไงอย่างนั้นนะครับ หากิ่งเกาะไม่ทันเลยครับอ่าเตรียมตัวครับสลับครับโลกแล้วนักรบครับสลับไปครับ สลับสลับสลับ อ่าสลับไปครับสลับไปสลับไปสลับไปครับ สลับไปครับอย่าให้แพ้ครับอย่าให้แพ้ครับศักดิ์ศรีของกลุ่มครับโอ้โหชนะไปแล้วนะครับอ่าสองกลุ่มครับสองกลุ่มอย่าให้ตกถึงพื้นครับอย่าตกถึงพื้นอย่าให้ถึงพื้นอย่าถึงโอ้โห โอ้โหครับโอ้ อ่ายืนไว้ก่อนครับยืนไว้ก่อนครับนะกลุ่มนี้ครับ นะในความพ่ายแพ้ครับนั่งเลยครับคนพ่ายแพ้ครับนั่งเลยครับนะอ่าเหลือคนชนะครับกลุ่มนี้จะมาถามความรู้สึกครับรู้สึกไงบ้างครับ เหนื่อย เหนื่อยมากเลยครับโอ้โห อุ้มทั้งสองคนนะครับตอนนี้หนักมากเลยนะครับหนักมากเลยข้างหลังรู้สึกไงครับ
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกครับ
เหนื่อย
เหนื่อยครับโอ้โหนะกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมานะครับอ่ะโอเคครับตบมือให้เพื่อนกันหน่อย นะอ่ะ ทีนี้